สวัสดีครับ กระผม adisorn piengkes เช้านี้อยู่ที่ขอนแก่นครับ วันนี้วันที่ สิบหก วันอาทิตย์เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้จะมีการชุมนุมใหญ่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ของเยาวชนปลดแอกประชาชนปลดแอก นัดกันที่นั่นครับ เพราะได้ชุมนุมเป็นดาวกระจายกันตั้งแต่กรุงเทพและกระจายไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย เชิญชวนนะครับ คนไหนว่างก็ไปดูแลให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ทราบข่าวว่าจะมีการก่อม็อบมาชนม็อบ อย่าทำนะครับ ไม่มีประโยชน์อะไร การชุมนุมด้วยความสงบปราศจากอาวุธ เป็นสิทธิที่พี่น้องประชาชนประชาชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญกระทำได้ครับ ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร ผมเสียใจครับ ที่ประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เป็นผู้ที่ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ออกมาพูดว่าผมไม่ได้สั่งให้ใครไปจับเพนกวินนะถ้าแปลความ ตำรวจเขาไปทำของเขาเองไปทำตามหน้าที่เอง ผมไม่ได้แทรกแซง ให้สัมภาษณ์ทำไมล่ะครับ ทำไมคุณไม่สั่งตัดไฟแต่ต้นลม ไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปยุ่งไปคุกคามลูกหลาน ซึ่งเขากำลังจะเป็นแกนนำในการปราศัยต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยของชาติบ้านเมืองนี้ คุณประยุทธ์ดูแลตำรวจแต่ไม่รู้เรื่อง แมวตัวไหนจะเชื่อครับ ยังไม่ต้องถึงหมาหรอกครับ แมวตัวไหนเชื่อครับ เรื่องหลายเรื่องที่เกิดขึ้นนี่ คุณเอาตาไปไล่ ไม่สนใจทำเป็นเฉยเมยเป็นจ่าเฉย เอาคดีรุกป่าของนักการเมืองคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีไปถึงไหน คดีบอสอยู่วิทยาแปดปี ไม่สนใจใยดี พอมีเรื่องมีราวก็กระตือรือร้น จะปรับปรุงจะทำคดีหรือฟื้นกันใหม่ สสบางคนเป็นพรรคพลังประชารัฐติดคุกสี่ปี แล้วหนีหนีหมายจับไม่เข้าคุกเข้าตารางอยู่ยังไง ที่คนอื่นนี่เฉยเมยที่ประชาชนจะเรียกร้องหาประชาธิปไตย พูดจากันในสิ่งที่ประเทศไทยมันมีสิ่งที่ปิดบังซ่อนอยู่ใต้พรม สี่พูดความจริงเนี่ยทำไมไปจับเขา นี่แหละจะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว จากหยดเดียวจะเป็นน้ำผึ้งเป็นขวดครับ สิ่งที่ไม่เคยคาดคิดมันก็จะเกิดขึ้น เพราะผู้ปกครองมองประชาชนเป็นศัตรู มองลูกหลานที่เขากล้าพูดกล้าทำในสิ่งที่ผู้ใหญ่ซุบซิบกัน ผู้ใหญ่ซุบซิบกันครับ แต่ไม่กล้าพูด หยุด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 หยิกกันซะด้วยซ้ำแต่นักศึกษาเด็กเขาเอาสิ่งที่ท่านซุบซิบที่เป็นความจริงเนี่ยไปพูดบนเวที แล้วมันหนักหัวใครครับ แล้วมันหนักหัวใคร ผมยืนยันนะครับ ผมให้กำลังใจนักศึกษาประชาชนปลดแอกล้านเปอร์เซ็นต์ คนไหนอยู่ในประเทศไทยต้องบริสุทธิ์ครับต้องยุติธรรมถึงจะปกครองไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ได้ ประชาชนต้องการผู้นำที่ดีต้องการผู้นำที่แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้เป็นผู้นำที่ชาวโลกยอมรับนับถือ ไม่ใช่ผู้นำที่สืบทอด อำนาจโดยรัฐธรรมนูญที่ตนเองสั่งให้บุคคลอื่นเขียนขึ้นเอาสองร้อยห้าสิบคนสวมายกมือยกยกมือยกตีนให้คุณเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ไปไหนมาไหนครับเขาจึงรวมตัวกันเพื่อเชิญคุณออกไปจากตำแหน่ง ปล่อยให้ประเทศชาตินี้มีโอกาสร่างรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นประชาธิปไตยขึ้นมาใหม่ ให้กติกาเป็นการยอมรับกันทั่วๆไปครับ ผมจึงให้กำลังใจตำรวจ ตำรวจครับตั้งข้อหายาวเฟื้อยสามสิบกว่าคนข้อหาเจ็ดแปดข้อหาคุณเพนกวินเนี่ยนะครับนักศึกษาธรรมศาสตร์เนี่ยไปค้นบ้านเขาทำไม ผมดูคลิปแล้วมันมีประโยชน์อะไรเลย แม่ตำรวจเนี่ยแข็งขันเหลือเกินนะครับผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากมายขยันอะไรนักหนาน้องจ๋าประยุทธ์อยู่ไม่นานหรอก ผมอยากให้ตำรวจเป็นต้นทางของกระบวนการยุติธรรมที่ฟังหูไว้หูหน่อยมาตราหนึ่งร้อยสิบหกปลุกปั่นยุยงไม่ใช่ว่าใครพูดอะไรก็จะเข้าข้างเข้าข้างปลุกปั่นยุยงนะครับกฎหมายอาญาเขาถือเจตนาเจตนาให้ประชาชนสังคมมีความกระด้างกระเดื่องหรือเปล่าไม่ใช่กฎหมายอาญามีเจตนาเป็นหลัก นักศึกษาประชาชนเขาไม่ได้ไปปลูกปั่นยุยงให้สร้างความกระด้างกระเดื่องในประเทศชาติอะไรเขาต้องการให้ประเทศชาติไปสู่แนวทางที่ถูกต้องมันจึงไม่ผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบหกโว้ย มั่ว จับมั่วเอาไว้เพื่อสกัดกั้นไม่ให้นักศึกษาเคลื่อนไหวเท่านั้นเองครับ และเขากลัวคุณหรือเปล่าล่ะ วันนี้คนจะเต็มอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ ถ้าไม่ติดอะไรผมคนหนึ่งก็จะไปร่วมครับขอบคุณครับเจอกันครับ ชูสามนิ้วครับ ชูสามนิ้วครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ